โอเคครับทุกคนผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผมช่อง จี จี ซี เอช นะครับทุกคนวันนี้ก็ก็วันศุกร์นะทุกคน อ่าจะมารีวิวไว้นี่กัน นี่ครับทุกคนเดวายอกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนแบบว่าที่ผมสุ่มได้เมื่อวานเลยแล้วกันนะแล้วก็ รีวิวนะฮะไปทุกคน
ไม่ทันเลย แล้วอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยชินจิคากาวะมาหน่อยเฮ้ย อยากได้ อยากลองเล่นนะฮะ เอ้าเฮ้ยสองรอบติดทุกคน เฮ้ย ไอ้เหี้ยสองรอบติดเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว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 แอนดี้โคเดี๋ยว ถามจริง เอ้าเดี๋ยวยกมา โอ้โหเหี้ยตกใจเลยทุกคน โอ้โห เฮ้ยถามจริงสองตัวติดเลยเหรอ เย็ดขี้เฮ้ย เฮ้ยสองตัวติดเลยเหรอ สูตรวะนี่สูตรวะนี่เออเดี๋ยวสูตรได้เหี้ยกดกดไปที่ตัวตัวนั้นปุ๊บแล้วก็ได้เฉย ชินจิคากาวะฮะ แล้วก็ไปเลยฮะ ไม่ต้องพูดมากฮะ มา เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย เวอร์ไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ยสามตัวสามร้อยโอ้โหเหี้ยสามอีกแล้วว่าสีผิวอะไรวะเนี่ย ทุกคนเกินไปปะสามสามครั้งได้มาสามตัวเลยไอคอนอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวยก
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะทุกคน แม่งผมสุ่มสามครั้งได้สามครั้งติดเลยแต่ว่าแม่งซ้ำไอ้เหี้ยไอแอนดี้โคนี้ผมมีอยู่แล้วนะทุกคนมีอยู่แล้วตัวหนึ่งแล้วก็เพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้ตัวหนึ่งก็มีสองแล้วก็ได้เดวายอกมาเมื่อกี้หนึ่งตัวแล้วก็ได้ซ้ำมาอีกหนึ่งตัวนะทุกคนแม่งโคตรเสียดายอ่ะไอ้เหี้ยทำไมมันไม่มาวะมาก็จบแล้วนะเออแต่ว่าแบบจบเลยแต่ไม่เป็นไรฮะได้มาก็ดีละเดวายอก ตอนนั้นอายุยี่สิบเก้าปีนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะตัวตัวเล็กตัวเล็กอยู่ อ่าถนัดเท้าขวานะฮะ นี่ฮะเกมรุกเก้าสิบเจ็ด ball control แปดสิบหก dribbling เก้าสิบนะฮะ tight possession แปดสิบห้าแล้วก็ส่งบอลสั้นแปดสิบสามเปิดบอลแปดสิบเอ็ดนะครับ finishing เก้าสิบแปดเลยนะถือว่าดีแล้วก็ heading เก้าสิบครับเฮ้ยโหม่งก็โอเคนะแต่ว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่ ลูกตั้งเตะก็แปดสิบเอ็ดครับผมแล้วก็ลูกปั่นโค้งเจ็ดสิบแปดนะฮะ speed เก้าสิบสอง speed ต้นเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ยิงแรงแปดสิบห้านะครับแล้วก็กระโดดเก้าสิบสาม Physical Contact แปดสิบแปดนะฮะแล้วก็ balance เจ็ดสิบเอ็ดโอ้โหน้อยมากแล้วก็ Stamina แปดสิบแปดนะถือว่าโอเคเลย นะแล้วก็ แล้วเนี่ย เออเออผมอ่านไม่ออกเยอะเออช่างมันก็เก้าสิบสี่นะทุกคน เฮ้ยโอเคถนัดน่าจะสองข้างนะทุกคน ถนัดสองข้างแล้วก็นี่ฮะ stat เอ้ย skill skill ก็ประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ Player Style ก็ Goal Poacher นะฮะ โอเค เอาทุกคนนี่กองหน้าเก้าสิบห้า boost เก้าสิบเจ็ดนะครับผมถ้า เอส เอส ก็ เก้าเอ้ยน่าจะแปดสิบเก้านะครับแปดสิบเก้า boost เก้าสิบเอ็ดนะครับถ้า เอส เอส แล้วก็กลางรุก แปดสิบสาม boost แปดสิบห้านะครับกองกลางเจ็ดสิบเจ็ด boost แปดสิบนะครับกลางรับก็ แปดสิบสาม boost แปดสิบหกนะฮะแบ็คขวาก็ แบ็คซ้ายแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็แปดสิบ boost แปดสิบสามเท่ากันนะครับกองหลังก็ประมาณนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนยิงฟรีคิกแล้วก็ไปเล่นเกมเลยแล้วกันนะเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มาแล้วนะทุกคนนี่ฮะเดวายอกยิงฟรีคิกแปดสิบนะครับผม นี่ฮะ ปั่นโค้งๆฮะแล้วก็อื้อหือ ลูกแม่งกดว่ะ แต่ก็ได้อยู่ฮะลองยิงพุ่งๆบ้างนะ มาฮะทุกคน แบบนี้เลย เปิ้ง อุ้ยลูกลูกมันฮุกนะเฮ้ยเข้าด้วยสวยลูกมันฮุกนะทุกคนเออ ครับผม นี่ปั่นแบบนี้ฮะ ปั่นตรงโค้งฮะอืมโอ้โหเหี้ยโคตรสวยเย็ดแค่สวยเกิน ตัดไป เอไอเดวยอกน่าจะไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคนไซก้อยไซก้อยไม่น่าได้ผมลองละ ปั่นตรงโค้งฮะอือเรียบร้อยปั่นโค้งดีทุกคน เออดีจริงเย็ดแค่ มาแล้วจุดโทษนี่ฮะเดวยอกยิงจุดโทษเก้าแปดเลยนะทุกคน สูงกว่าไอแอนดี้โคอีกเออ เปิ้งเรียบร้อยโหดเกิน มาฮะสามเหลี่ยมเลย สามเหลี่ยมเลย เปิ้งเรียบร้อยฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปในเกมเลยละกันนะเออไปมาเดวยอกเดวยอกให้ไปแอนดี้โค แอนดี้โคให้เดวยอกเดวยอกให้แอนดี้โคอุ้ยไม่ได้ แต่เข้าขวายิงไกล แรงอยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเออ เดวยอกให้แอนดี้โคผม แอนดี้โคให้มาแบ็คเอ้ยนากาตะ นากาตะให้แอนดี้โคเฮ้ยเฮียเต็มเลย แอนดี้โคให้เดวยอกเดวยอกรอ เข้าขวายิงอืออุ้ย เข้าเฉยยัดขี้โอ้โห คมด้วย อะไรครับเนี่ยโอ้โหท่าแปลกๆเนี่ยท่าดีใจ ท่าดีใจก็ประมาณนี้นะอืมนี่ทุกคนดูให้มาเขาสวยแอนดี้โคเดวยอกล็อกเข้าขวาแล้วใส่โอ้โห เสาแรกอย่างคมแรงด้วย อะไรครับเนี่ยโคตรสุด นี่ เพิ่ม ฟึบมีหลอกด้วยแล้วก็ ยิง โอ้โหโคตรแรงทุกคนบอกเลย โคตรสุด เดี๋ยวยอกให้มานากาตะอีกทีนากาตะให้มาแอนดี้โคผม แอนดี้โคให้เดวยอกเดวยอกจับแล้วยิง โอ้โห โคนโคตรแรง แล้วก็คมด้วยนะเฮ้ยเนี่ยคู่หูเปิ้งชนไปทีนึงแล้วก็กอดอื้อหือ แม่งคู่หูนี่แม่งอย่างโหดทุกคนดูนากาตะให้แอนดี้โคผมแอนดี้โคให้เดวยอกเดวยอกแตะทีแล้วยิงเลย เฮียลูกแบบพุ่งโคตรแรงทุกคน เฮียโหดเกินคมด้วยอะไรครับเนี่ยดูทุกคน เปิ้งให้มาแล้วก็ ยิงเปิ้งโอ้โหเฮียโคตรแรง แม่ง บอกเลย โกงเกินคู่นี้ แอนดี้โคครับให้มาเดวยอก เดวยอกให้แอนดี้โคแอนดี้โคเลาะเลาะเอ้ยเดวยอกวิ่งโอ้โหโคตรสวยก็ใส่ซ้ายอือหือ อันนี้ผมเล่นกับบอทห้าดาวนะทุกคนทำไมมันง่ายแปลกๆวะนี่ท่าดีใจโอ้โหเดวยอกแฮกทิกแฮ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 กทิกไปแล้วครับผมโอ้โห <laughs> ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนดูแตะปุ๊บแล้วยิงโอ้โห เฮีย หาช่องก็โอเคอยู่นะทุกคนแต่ว่าความเร็วนี่ผมว่าน่าจะน้อยไปหน่อยนะ ดูทุกคนอื้อหือแอนดี้โคแทงโคตรดีเดวยอกแตะเข้าซ้ายแล้วใส่ซ้ายโอ้โห อย่างคมอะครับโหดเกิน แต่ถ้าดีใจแปลกๆนะ เดี๋ยวยอก เดี๋ยวยอก ยิง โอ้โห ยิงน่าจะไกลไป เมสซี่ให้เดวยอก เดวยอก ปั่นด้วยซ้าย อื้อหือ super save ครับผม ชไมเคิล แฟนรายการให้มา เดวยอก เดวยอกให้แอนดี้โค แอนดี้โครอ เดวยอกวิ่งแล้ว อื้อหือ นิดเดียว โห หมดเวลาครึ่งแรกนะทุกคน ไป รับสัน ให้มาเดวยอก เดวยอกให้มาแอนดี้โค แอนดี้โคให้รับสันครับผม รับสันรอ รับสันให้เดวยอก เดวยอกแต่เข้าขวาแล้วยิง โห โคตรแรงทุกคน แรงไม่พอคมด้วยเหี้ยโคตรโหดเลย เดวยอกแม่งสุดเกิน ดีใจกับเพื่อนกับฝูงครับผม ไอ้ขี้แม่งโคตรสุดอะ ลองดู อันนี้โคให้รับสัน รับสัน แทงให้เดวยอก เดวยอกแต่เข้าขวาแล้วใส่ อื้อหือ สามเหลี่ยมอะ เหี้ยโคตรคม เหี้ยแม่งโหดเกิน โหดเกินบางทีอะ คนดู เปิ้ง แล้วเตะเข้าขวาแล้วก็ ยิง โอ้โห โคตรแรงอะ สามเหลี่ยมอะ คมด้วย แม่ง โกงเกินอะไรครับเนี่ย ดีนี่ทุ่มมาที่เมสซี่ครับผม เมสซี่ให้มาที่ หืม เอาได้อยู่ เมสซี่ให้มาเดวยอกครับผม เดวยอก เอ้ย เอาแอนดี้โคอยู่นี่นี่หว่า แม่พลาด สวยนากาตะ นากาตะให้มาแอนดี้โค แอนดี้โคให้มาเดวยอก เดวยอก แล้วยิง โอ้โห ทุกคนลูกแม่งฮุก ลูกอย่างฮุกอะ ไม่ เอ้ย ลูกฮุกหรือลูกฮุบวะ อืม ช่าง อืม ช่างมัน แต่ว่าลูกนี้เราปั่นโค้งๆ โอ้โห ไอ้เหี้ย ยังเข้าอีกเหรอ ห้าศูนย์ นี่ยิงคนเดียวห้าลูก ไอ้เหี้ย โอ้โห อย่างสุด คนดู ปึ๊บ นี่เราเข้าขวามาแล้ว ปั่นโค้งๆฮะ หืม เหี้ย อย่างโกง แม่งโคตรเอาอ่ะทุกคน ดูนะทุกคน เออ แล้วก็ปั่นโค้งๆฮะ หืม โคตรสุด ไอ้ แม่งโกงเกิน อือหือ สวยปุโย เสียบเละเลย เพอร์วินให้มา เดลยอก เดลยอกเล่นท่าผม เฮ้ยเฮ้ยอย่าลุม อย่าลุม อย่าลุม อย่าลุมพี่น้อง โอ้โห เกิน เล่นท่าไป เฮ้ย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  เล่นท่าไปครับผม นี่ครับทุกคน ท่าก็ประมาณนี้ อุ้ย หือ พลาด ผมกดผิด นิ้วแม่งไปโดน พลาดเลยอะไรครับเนี่ย อิลิกเซน ปึ้ง สวย เดวยอก เดวยอก เดวยอกวิ่งแล้วจ้า เดวยอกวิ่งแล้ว เดวยอก รอเข้าขวาแล้ว ใส่ อือหือ เอ้า เชี่ยเข้าเฉย ไอ้เหี้ยโคตรโกงทุกคน ผมนึกว่าออกกันน่ะ แม่งเข้าเฉย โอ้โห ท่าดีใจนี่อีกอะ <laughs> ท่าดีใจมันแปลกๆนะ ใช่ไหมทุกคน <laughs> เฮ้ย แต่ว่าเข้าได้ไงวะ เชี่ยเดวยอกโคตรเอาอะเกมเนี้ย เปิ้ง หืม โคตรสวย ไอ้เหี้ยตอนแรกผมนึกว่าแม่งจะแบบฉลับแล้วก็ออกไปแล้วนะแต่ไม่แม่งฉลับแล้วเข้าเฉย เราเข้าขวาแล้วก็ เปิงอื้อหือดูดิโคตรสวยสมัยเคลื่อนเซฟไม่ได้เลยครับ โหดเกินเดวยอก เดวยอกให้มาแอนดี้โคแอนดี้โคแทงให้เดวยอกแล้ว เฮ้ยเร็วกว่าสวยแล้วยิงโหติดเซฟ ยิงแรงจริงได้สองข้างด้วยถนัดสองข้างด้วยตัวเนี้ยบอกเลย เออวินทันไหมทันนะผมนากาตะ เฮ้ยโหเกินอย่าล่วงเลย สวยมันทิ่มอย่างแรงนะแต่ไม่โดน เออชนกระเด็นไปดิเออวินให้มา เดวยอก ให้มาเมสซี่ครับเมสซี่ให้แอนดี้โค แอนดี้โคให้มารับสันกัน เดวยอกสวย เดวยอก ล็อกมาอุ้ย โอ้โหชนล่วงเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย เออสวย ปิดเกมไป ปั่นโค้ง เกือบนะเกือบนะบอกเลยเกือบนะ นิดเดียวผมทุกคน ดูฮะ แย่งบอลมาได้แล้ว ปั่นโค้งฮะนิดเดียวแม่งเอ้ยเกือบละ เกือบโดนบอกเลย สวีเดนโดนไปหกศูนย์อ่ะโอ้โหเดี๋ยวยอกยิงคนเดียวเลยทุกคน แม่งโคตรสุดเหี้ยโหดเกิน เหี้ย <laughs> ก็ ก็โอเคครับทุกคนคลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกท่านที่มารับชมมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็รีวิวนี่ฮะดาวายอก ถ้ามีเสียงอะไรเข้ารบกวนก็ขออภัยด้วยนะเออแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน